คำถามคือ แล้วที่มาที่ไปของพวกเขาเป็นอย่างไร อะไรทำให้พวกเขามารวมตัวกันในสถานที่แห่งนี้ และอะไรที่ผลักดันพวกเขาให้ก้าวไปยังจุดสูงสุดของโลก นี่คือเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของร้านน้ำชาอันดับหนึ่งของโลกเวทมนต์ ที่จะพาทุกคนก้าวผ่านกาลเวลาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า จนถึงปัจจุบัน ผ่านการเล่าเรื่องของวิทแซมสัน เจ้าของร้านและผู้วิเศษที่ถูกครหาว่าเป็นคนบ้าเทศกาลแห่งความสุข การพบกันครั้งแรกของวิทและลูกศิษย์คนแรกของเขา เดียติเมต เด็กชายลูกครึ่งเทพที่ครอบครองอำนาจเหนือเหล่าสปิริตทุกกลุ่ม พ่อผู้ให้กำเนิดเดียตี้คือเทพเอนกิ เทพผู้สร้างเหล่ามวลมนุษย์ ทว่าเมื่อเขาสร้างเด็กทารกที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาแล้ว แต่กลับไม่เลี้ยงดูและส่งเด็กคนนี้มาหาวิท วิทที่เพิ่งสูญเสียภรรยาไปจึงรับเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ และตั้งชื่อที่แสดงเจตจำนงอันยิ่งให้ พร้อมกับพาเขาเดินทางออกจากหมู่บ้านวิชชอ ซึ่งอยู่ภาคใต้ของคาบสมุทรอิตาลีสู่เมืองสตราสบูร์ก พื้นที่ใจกลางยุโรปในช่วงเวลาที่อาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ร้านสมุนไพรวิทาเรียถูกเปิดขึ้นและรองรับลูกค้ามากมาย ภายใต้กฎเพียงกฎเดียว ไม่ว่าลูกค้าเป็นใคร ขอเพียงจ่ายเงิน รับของ ทุกอย่างก็จะสิ้นสุด สองศิษย์อาจารย์ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข จนกระทั่งใกล้ถึงวันคล้ายวันเกิดอายุครบสามขวบของเดียตี้ ก็มีเพื่อนเก่าของวิทมาเยือนถึงหน้าประตู เพื่อแจ้งข่าวสำคัญที่ทำให้วิทต้องออกเดินทางและทิ้งเดียตี้ไว้กับกาดี แขกผู้มาส่งข่าวซึ่งตอบรับงานพาร์ทไทม์เป็นหมอแทนวิทแบบไม่มีทางเลือก การอยู่คนเดียวในร้านไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับเดียตี้ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ เมื่อคล้อยหลังอาจารย์ที่ออกเดินทางไกล ก็ดันมีลูกค้าสุดประหลาดหลากหลายเข้ามาเยี่ยมเยียน ทั้งวิญญาณหลบหนี ปีศาจบาดเจ็บ และกลุ่มเนโครแมนเซอร์ที่พบว่า เด็กชายผู้เฝ้าร้านคนนี้ มีดวงวิญญาณกึ่งเทพ ซึ่งเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการฝึกเวทมนต์ นี่คือเรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ เดียตี้ รู้จักอาจารย์ของเขาดี นี่คือการบ้านที่เขาทำส่งก่อนเทศกาลแห่งความสุขประจำปีจะมาเยือนต่างหาก แน่นอนว่าเขาไม่มีความหวั่นเกรงเลย แม้จะอายุยังน้อย แต่เขาก็ถูกสอนมาอย่างดี หลักปฏิบัติเพียงข้อเดียวของร้านสมุนไพรวิทาเรีย ทุกคนที่ก้าวพ้นธรณีประตูคือลูกค้า ลูกค้าเข้าร้านจะปล่อยให้ออกไปง่ายๆได้อย่างไร ขอเพียงจับจ่ายสินค้าของร้านจะปีศาจ ภูตผี หรือ พ่อมด เขาก็ยินดีต้อนรับทั้งนั้น และนี่คือเรื่องเล่าก่อน วันแห่งการเฉลิมฉลองจะเริ่มต้น ของว่าที่มาสเตอร์ คนแรกของร้านน้ำชา วิทาเรียเดียตี้เมจ ติดตามได้ใน The Master of Witharia อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ